ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุดินนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุดินก็คือชาวราศี พฤษภ ชาวราศีกันย์นะคะ แล้วก็ชาวราศีมังกรนะ โดย channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่ง ลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา จริงๆความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนแฟนกันแล้ว หรือเหมือนคนรักกันแล้วนะคะ มีคนหนึ่งคนคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ พัฒนาไปต่อได้ เพราะว่าตัวเองเนี่ยพยายามทุ่มเทหนักมากๆให้ความสัมพันธ์นี้มัน work หรือให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปได้ต่อ แต่อีกคนคนนึงก็ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ ดูโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตของตัวเองซะมากกว่านะคะ ว่า อ่า ต่อไป step ต่อไปของชีวิตจะทำอะไรนะคะ อยากทำอะไร อยากให้มันเป็นแบบไหนนะคะ ดูโฟกัสไปทางนั้นมากกว่า ทีนี้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน แต่ว่ามันก็ยังไม่เห็น อนาคตร่วมกันนะคะ เราก็ยิ่งนานวันเข้านานวันเข้า เราก็ยิ่งสามารถรับรู้ได้ถึงคนที่เขา เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักอะ ว่าเขา ก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงขึ้นเลย คือเขาก็มีกำแพงยังไง เขาก็ยังมีกำแพงอยู่แบบนั้นนะคะ ทีนี้ใน episode นี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง Main Energy ที่ออกมานะคะ เป็นไพ่ The Emperor นะ ฉันมองว่า เอ่อ สำหรับในช่วง นี้นะคะ น่าจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จริงๆจังๆนะคะ ของใครสักคนแล้วนะคะ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า อ่า เรากับเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะดีมากอย่างที่บอกไป มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวอะเนาะ ทีนี้คนรอเนี่ย ก็รอจนเหนื่อยแล้วนะคะ ก็เริ่มเบื่อแล้วนะคะ เอ่อ เริ่มเบื่อแล้วก็เลย มีการพูดนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆว่าเลือกเลยว่าจะเอายังไงนะคะ ว่าจะเลือกที่จะไปกันต่อหรือไม่มีกันและกันเลยอีกต่อไปนะคะ โดยที่คนที่บอกให้เลือกน่าจะเป็นชาวธาตุดินเองนะคะ ไพ่ The Fool กับไพ่ Tower นะคะ เนื่องจากว่าตัวคุณเองอะ เริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยพอมันพอมันไม่ชัดเจนมากๆ คุณเริ่มรู้สึกว่าอยู่ยากนะ ไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไง คือจะไปต่อ แล้วต้องไปต่อแบบไหน ไปต่อแบบที่เราเปิด choice เปิดตัวเลือกได้หรือเปล่า แต่ตัวคุณเองก็ดูไม่ได้อยากเปิด choice เปิดตัวเลือก เพราะว่าดูแล้วธาตุดินก็อยากที่จะมีความรักความสัมพันธ์แบบจริงจังนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องการนะคะสำหรับใน episode นี้คือคุณอยากให้เขาเลือกมาเลยนะคะว่าจะยังไง จะยังให้เราทั้งคู่เอ่อสามารถมองคนอื่นๆได้อีกไหม หรือว่าเอ่อจะมีกันอยู่แค่นี้แล้วก็จะพัฒนากันไปแค่นี้นะคะ แต่ choice ของเขามีแค่เลือกว่าจะไปต่อแบบชัดเจนหรือว่าจะไม่ไปเลยแค่นั้นเลยนะคะ ส่วนตัวเขาเองนะคะ จริงๆแล้วคนคนนี้ยังคงรักอิสระอยู่มากๆนะคะ เขาไม่ได้คิด ไม่ได้ plan เลยค่ะว่าเขาจะมีคนรักอะไรใดๆในช่วงนี้ ไม่คิดว่าจะมีแฟนในช่วงนี้ ไม่คิดจะมีความสัมพันธ์ในช่วงนี้ แค่รู้สึกว่าเราทั้งคู่มีช่วงเวลาที่ดีกันต่อไปเรื่อยๆ คือมันก็ happy มันก็ดีอยู่แล้วนะคะ ดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะกับชาวธาตุดิน ใน episode นี้นะคะ คนคนนี้เขาจะรู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินคะ สี่ไม้เท้านะคะ เด็กถือเหรียญ หกเหรียญแล้วก็เป็นไพ่คิงถือถ้วย จริงๆแล้วคนคนนี้ก็มีความรักแล้วก็มีความรู้สึกดีกับคุณนะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความระแวงระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเอ่อลงหลักปักฐานความสัมพันธ์กับใครสักคน สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าในอดีต อาจจะเคยมีเอ่อเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับความรักมานะคะ อาจจะเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรัก อาจจะเจอแบบ toxic relationship นะคะ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขากังวล หรือชีวิตของเขาในช่วงนี้มันยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครจริงๆ เช่น เขาจะต้องโฟกัสเรื่องเรียนแบบหนักมากๆนะคะ เขาก็เลยไม่อยากที่จะหลุดโฟกัสไปเรื่องอื่นอะไรเงี้ย แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการความรักเช่นเดียวกัน เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่ง แต่ว่ายังไม่อยากที่จะ label ว่าความสัมพันธ์นั้นมันเป็นความสัมพันธ์อะไรนะคะ ทีนี้ชาวธาตุดินเรารู้สึกยังไงกับเขาคะชาวธาตุดินบางคนน่ะมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอะชัดเจนไงว่าคุณต้องการอะไร ทีเนี้ยพอแบบลงทุนลงอะไรไปแล้ว แล้วพอแบบจะมาดูผลว่าเออสรุปแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงต่อแล้วคุณไม่เห็นผลน่ะ คุณก็เริ่มรู้สึกว่าหรือว่าคุณกำลังจะไปผิดทาง หรือว่าการที่คุณจริงใจจริงจังกับเขาไปมันจะไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นคุณเลยถามก่อนเพื่อให้แน่ใจคุณเคย ธาตุดินบางคนอาจจะเคยแบบให้ใจใครสักคนมากๆรักใครสักคนมากๆซะจนทำให้คุณเสียเวลาในชีวิตไปมากมาย ครั้งนี้คุณไม่อยากจะเป็นแบบนั้นอีกแล้วนะคะ คุณเลยอยากที่จะทำให้มันเคลียร์ แล้วธาตุดินคุณจะ take action ยังไงคะกับคนคนนี้ ซึ่งว่าคุณก็ถามอะ ถามตรงๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณทบทวนมาดีแล้ว คือจริงๆอะคุณอะอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่าคุณไม่อยากไปต่อแบบที่ว่ามันงงๆอะว่าสรุปแล้วเราเป็นอะไรกัน หรืออาจจะหมายถึงธาตุดินบางคนอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วคุณวางตัวไม่ถูกว่าคุณควรจะรับโอกาสใหม่ๆตรงนั้นไหมนะคะ หรือว่าคุณควรจะโฟกัสแค่คนนี้ รู้แหละว่ากับคนเนี้ยความรู้สึกดีๆอะมันก็มี แต่ว่าถ้ามันไม่มี status คือคุณก็คุณก็วางตัวไม่ถูกนะคะ เขาจะ take action ยังไงกับคุณนะคะ เขาเลือกคุณ เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอย่างแน่นอนสำหรับคนเนี้ยนะ แต่ว่าคือบางครั้งบางทีคนนี้ก็มีอีโก้เหมือนกันนะ คือเขาอยาก คือจริงๆเขาก็เคยคิดเกี่ยวกับในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่อย่างที่ไพ่บอกไปคือเขาไม่พร้อมเนาะ แล้วเขาก็มีอีโก้ตรงที่ว่าเขาก็ยังไม่อยากที่จะพูดเรื่องนี้กับคุณก่อน เพราะเขาไม่รู้เหมือนกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา ด้วยความที่ energy ของธาตุดิน เวลาที่เรารักใครเราอาจจะแบบให้เวลา เอ่อ หรือว่าพยายามที่จะสนใจใส่ใจ แต่เราก็อาจจะไม่ได้พูดคำหวานอะไรใดๆมาก อาจจะไม่ถนัดเรื่อง express ในเรื่องของความรู้สึกแบบคำพูด มันเลยทำให้เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าตัวเราเองเนี่ยรู้สึกอย่างไรนะคะ ก็เลยทำให้เนี่ยเขาถึงเขาจะมีใจให้เราแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดตรงๆ พอคุณถามมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าทุกอย่างมันก็ลงล็อกของมันไปหมด โอกาสสูงมากๆที่ความสัมพันธ์นี้จะได้ไปต่อในแบบที่ชัดเจนแล้วก็จริงจังกันมากขึ้นนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ธาตุดินหน่อยนะคะ เขาเลือกคุณน่ะ ไม่มีเหตุผลเลยที่เขาจะไม่เลือกคุณคนคนนี้จริงนะ เพราะว่าธาตุดินตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคือคุณพิสูจน์ให้เขาเห็นได้แล้วว่าตัวคุณเองเป็นคนที่เต็มที่กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นคนรักในอุดมคติของเขา เป็นคนในแบบที่เขาชอบ เป็นคนในแบบที่เขาต้องการ ถ้าเขามีคนรักเขาอยากเป็นแบบนี้นะคะ มีแบบนี้ คุณเข้าใจ คุณให้เกียรติ คุณดูแล คือคุณไม่เคยทำอะไรที่ทำให้เขาไม่สบายใจเลย แล้วอย่างที่บอกคือคนคนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงจังหวะเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือนำพาตัวเองไปสู่อีกจุดหนึ่งที่มันดีกว่า เขาต้องการสมาธิอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าคนรักที่เขามีในตอนเนี้ย ถ้าจะเป็นคุณ คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดที่เขาต้องการคือความเข้าใจแล้วก็ความสบายใจ ซึ่งธาตุดินคุณสามารถที่จะให้คนคนนี้ได้ คุณทำตรงนี้ได้ดีมากจนแบบเขาไม่ได้ ไม่ได้สับสนหรือลังเลใจเลยเวลาที่เขาตอบว่าเขาจะเลือกคุณจริงๆนะคะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะคะ การลังเลสงสัยอะไรหลาย ๆ อย่างมันจะจบนะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือจบบทบาท หรือจบช่วงเวลาของการที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ สิบเหรียญ สิบถ้วยนะคะ แปดไม้เท้า จะมีการคุยกันแบบชัดเจนจริงจัง มีการคุยกันอย่างจริงจังเลยว่าเราจะยังไงแบบ อืม โอเค เราทั้งคู่คงไม่เปิดโอกาสให้ใครคนอื่นเข้ามาแล้ว เพราะว่าทุกวันเนี้ยมันก็ balance หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ happy ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นไพ่ Temperance คือการมีกันและกันในตรงนี้มันโอเค มันดีอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นคิดว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยก่อนหน้านี้ที่มันยังไม่ได้ชัดเจนอาจจะเป็นเพราะว่า มีความไม่กล้าที่จะพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แต่พอหันกลับมาพูดคุยกันจริงๆ ก็จะได้รู้ว่าเจตนาของคนทั้งคู่ก็ตรงกันนั่นแหละนะคะ ตัวคุณอยากมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เขาเองอยากที่จะมีคุณ ถึงแม้เขาไม่พร้อมแต่คนคนนี้จะพยายามในการที่จะมีคุณอย่างแน่นอน เพราะว่า ยังไงตอนนี้เขาก็ให้ใจคุณมาแล้วนะคะ ยังไงคือตอนนี้เขาก็ยังรักคุณ คือเขารักคุณไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ยังอยากที่จะเลือกคุณอยู่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับของชาวธาตุดินคิดว่า ยังไงเขาก็เลือกคุณนะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ